มีเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งอายุ สามสิบแปด ปี ชื่อคุณฤทธิชัยเสือเดช คุณฤทธิชัยเนี่ยมาร้องขอความเป็นธรรมอ้างว่าเขาเป็นแพะ ตกเป็นแพะในคดีฆ่าคนตาย คำว่าเป็นแพะก็คือเขาไม่ได้ทำแต่ปรากฏว่าถูกดำเนินคดี เมื่อวานนี้ก็ถือป้ายแล้วก็ไปยื่นเรื่องต่อรัฐมนตรียุติธรรมคุณสมศักดิ์เทพสุทินให้ช่วยเหลือนะคะอย่างน้อยๆเนี่ยขอเงินที่จะมาช่วยเรื่องประกันตัว ขอเงินที่จะมาช่วยค่าใช้จ่ายในการต่อสู้คดี คือนายฤทธิชัยเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนยิงคนตาย วันที่เกิดเหตุมีการยิงคนตายขึ้นเนี่ยเขาบำบัดรักษายาเสพติดอยู่ที่ค่ายวิวัฒน์พลเมือง ซึ่งมันจะมีการเช็คชื่อทุกๆหนึ่งชั่วโมง ดังนั้นไม่ได้ออกไปไหนเลย ช่วงสี่ทุ่มของคืนวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนย้อนไปนู่นนะคะ ปี ห้าแปด คืนนั้นที่มีเหตุการณ์ยิงคนตายเนี่ยเขาอยู่ที่ค่ายบำบัดยาอยู่ แล้วตอนเช้าวันรุ่งขึ้นคือเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาห้าแปดเนี่ย จู่ๆตำรวจก็มาควบคุมตัวเขาออกไปจากค่าย เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำ ถามตำรวจด้วยว่าถ้าผมทำเนี่ยผมทำกับใครเหรอ ตำรวจตอบคำถามนี้ไม่ได้ แล้วก็เอาตัวไปส่งฝากขังประมาณสักสามเดือน ผ่านไปได้รับการปล่อยตัวคิดว่าคดีจบ ปรากฏ สิบแปด พฤศจิกายน ที่ผ่านมา ได้รับหมายศาลว่าอัยการสั่งฟ้องในคดีนี้ ตกใจมากก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรม
กระทรวงยุติธรรมบอกต้องใช้เคสนี้เป็นเคสที่ว่า มันใหญ่ต้องใช้เงินประมาณห้าแสนบาท ซึ่งทางครอบครัวผมพูดอย่างไม่อายเลย ในบ้านผม ห้าพันยังไม่มีเลยแล้วผมจะไปเอายังไง ห้าแสนมาประกันตัวผม ผมมีแม่แม่ผมมาขี่มอเตอร์ไซค์จ้าง พ่อผมก็เดินไม่ค่อยไหว ผมมีลูกเลี้ยงสองคนต้องดูแล แถมเมียผมทำอาชีพ ได้วันละร้อยสองร้อยจากการขายขนมปัง
เมื่อวานนี้ท่านเลขารัฐมนตรียุติธรรมก็เป็นตัวแทนรับเรื่องนะคะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปดูว่าเข้าหลักเกณฑ์ของการช่วยเหลืออย่างไร ก็คาดว่าภายในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมก็คืออีกสองวันเนี่ยค่ะ กองทุนยุติธรรมก็จะดำเนินการเรื่องเงินประกันตัวให้แล้วเสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวตามกันต่อค่ะ เมื่อวานก็ร้องไห้เลยนะคะ ยืนยันว่าไม่ได้ทำ
ครับ